แล้วครับ นี่ครับยีหลาครับ นี่ครับพี่น้อง
โอ้ยหมดลายหมดลาย อันอันระวังลิขสิทธิ์นะครับ
<laughs> เยอะ ดีใจครับ อยู่ห่างๆเฮ้ทั้งแผนกอ๋อครับผม ครับ โอ้ย จ้าน้องโซเฟียมานะครับ โซเฟียมานะครับ <laughs> ดีโซเฟียนะครับ อยากไปเด้มามาครับ มวนละครับ ถ้าขายที่ได้จะไปหาเลยครับ จัดให้สองหมื่นเลยครับ โอ้ ขอให้ได้เด้อครับ เด้อ ขอให้ขายได้ครับ ขอให้ขายได้เร็วๆนะครับ ขอให้ขายได้เด้อพี่ กะ เอฟ ซี ล่ะครับเพิ่นมาจากกรุงเทพเนาะเพิ่นเดินทางมาจากกรุงเทพ นะครับบ้านฮัก ว่าใสบ้านฮักต่างๆเพิ่นก็มาถ่ายรูปกับ ลูกสาวครับ มาถ่ายรูปครับ บ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งบ้านฮักฟ้าใส บ้านฮักแต่ละบ้านแต่ละบ้านล่ะครับ นะครับ นะครับ เก่งลูกโซเฟียศิษย์ผู้แบครับแมนครับโซเฟียกับมาครับ น้องโซเฟียมาด้วยนะครับ น้องโซเฟียก็มาหาพี่สาวครับ น้องโซเฟียครับ ครับพี่น้อง นี่ครับ สาธุครับได้เห็นน้องน้ำตาไหลเลย โอ้แม่นบ่ครับ อีหลีครับ มาอยู่ใกล้ๆยังสิ ยังสิรู้เลยครับ มาอยู่ใกล้ๆครับ มาอยู่ใกล้ๆนางนี่แบบ นางน่ารักมากนะครับน่าน่ารักมาก ถ้าใครไม่ได้สัมผัสนะ มาลองมาสัมผัสดูครับ จะได้หลง ออกไม่ได้เลยนะครับ นะครับ ถ้ามาได้สัมผัสใกล้ชิดนางจะรู้เลยนะครับ
มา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 
นี่ครับ บ้านฮักฟ้าใสนะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นะครับ โซเฟียอนาคตวันข้างหน้าดังแน่นอน น่าพี่น้องนี่ครับ ติดแล้วออกไม่ได้สองปีกว่าเราแม่นครับพี่บัวพิษครับ ถ้าใครได้อยู่ใกล้ๆนางนะครับ ได้อยู่ใกล้ๆแล้วก็ได้มาแบบสัมผัสใกล้ชิดแบบนี้ หาทางออกไม่เจอนะครับ
ไอ้น้อง หนึ่งสองสาม
อาจารย์ครับ นักกีฬาก็สิออกมานี่แหละครับมาหาพระอาจารย์นี่แหละ
อ๋อ ผมไม่แข็ง
อยู่บ้านคุรีเด้อ น้องก็ไปคุรี
อ๋อ
วัดนี้ค่ะเป็นวัดที่คุรีไปค่ะวัดนี้
วัดศรีสมบูรณ์รัตนาราม
สวยสวย
ผมเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ด้วย
จ้ะเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์เหมือนกัน
ครับ
คือมีเสื้อพระอาจารย์ เฮ็ดบุญนำเพิ่น
ไอ้กล่องเขาอยู่ไหน
กล่องเขาอยู่ไสแล้ว
หากล่องเขาไปเจอ ภาพนิ่ง
โอ้
ไปแล้วเอาไปน้อยเข้ามาน้องตัวออกไป
เดี๋ยวเขาไป
ต้นเงินเด้อ ต้นนี้
พระอาจารย์ไปที่
บ่หนาคือผมมีสีเท่าดอกลูกสีเขียวๆเก่า
ดังๆเยอะที่อุทุมพร
ใช่ครับ
ก็เอาไป
สีเทาอยู่ในสีสีเทาอยู่ในนี่เด้อ
บุญเดือนสามก็ไปแสดงปราสาทสักกำแพง
เออนับให้แน่นี่
อื
ปีนี้จ้างได้น้อง
มครับ
มาผู้หับแล้วนับให้แน่นี่หมอนอิงนับหน่อยได้เท่าไหร่เดี๋ยวต้นกลับ
อุ๋งอิ๋ง ก็จะลง ลงแช่มอย่างเดียวเลยค่อยดู
บ่ให้ได้ต้นมัน เอาอยู่บ่ต้นมัน
อืมครับ
เอาบ่เออเอาก็เอาเสร็จแล้วยกให้
<laughs>
เวอร์ชั่นใหม่ของสาวน้อยไม่ธรรมดา
โอ้ยเอาจ่าเพิ่นว่า
ไม่ธรรมดา
โมทนาบุญนำ
ไม่ธรรมดา
ได้จักบาทนี่นะเบิ่ง
ไม่ธรรมดาเวอร์ชันใหม่นี่คู่วัดพระโตได้นี่
ไปสิต่อบ่เด้อ
คู่วัดพระโตได้นี่
ทีมงานไปสิต่อเก็บเป่ามาต่อบ่
คู่ไปเขียนทั้งนั้นเลยนี่ อีหลาเอ้ย เมื่อนั้นพยาบาลมา
ครูบ่ได้หลับได้นอนญ้อนอีหลา
ศรีสะเกษคุลี่ก็ได้ต้อนรับ
ครูบ่ได้หลับบ่ได้นอนบ่ได้หลับได้นอนญ้
อันนี้มีทองคำบ่
บ่ได้รับแน่นอนย้อนอีหลานี่แหละบ่แม่นอันมื้อนั้นศรีสะเกษ
อนอีหลา ถ้าบ่ห้าทุ่มหก
ทองคำเท่าไหร่
มาแหม อันพยาบาลคุลี่
จนจ่อยลงหาหก
ค่าที่ให้
พะนะเออพะนะคุลี่เจ้าพาข่อยไปหาน้องเนี่ยก็พาเขามาวัน
โล จำได้บ่
จำได้
ครูเบน
กูเบน <laughs> เดี๋ยวสิจำบ่ได้